โอเคเราเดี๋ยวเรามาดูไอตัว class string นะครับ เป็นคลาสที่ใช้เก็บตัวอักษรเนาะนะฮะเก็บข้อความอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเค เออ จริงๆไอ้คลาสเนี่ยมันมีตัว object มารับด้วยนะนะฮะ object เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เราตั้งชื่อมาปุ๊บนะฮะสรุปหลักๆง่ายๆ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวใช้ไอตัวเรียกอะไร นี่แล้วกันในการเขียนให้ดูเนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่เขียนให้แป๊บหนึ่งอันนี้ นี่ class string ใช่ไหม string ตามด้วย object ของมัน สมมติว่าเป็น name แล้วกันนะฮะ สมมติว่าพี่ใช้เป็น name ซึ่งเวลาเขียนนี่เขียนต่อเลยนะ ใช้ชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่นะฮะ ตัวเนี้ยที่จุดๆนะแล้วก็ปิด โอเค หรือเราจะต่อก็ได้เป็น string นะฮะ แล้วก็ตามด้วยหรือว่าเป็น surname แล้วกันนะฮะ surname นะฮะแล้วก็ใส่นามสกุลเราเข้าไปในจุดๆๆเนี่ยนะครับ โอเคนะ ต่อไปแล้วก็ sout อ่ะ พี่เกียจเขียนยาวนะครับ แล้วก็ข้างในมันจะเป็นแบบ print line ใช่ไหม print เฉยๆก็ได้ แล้วก็เวลาเขียนเนี่ย ให้เอาตัวเนี้ยบวกกับตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเว้นวรรคก็จะเว้นวรรคตัวนี้ก่อนก็ได้นะฮะ เว้นวรรคตัวนี้ก่อนก็ได้ หรือว่าเว้นวรรคตัวนี้ก็ได้นะครับ ตรงเครื่องหมายบวกพี่เนี่ยนะฮะ ได้ทั้งคู่เลยเนาะ โอเค get นะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ อ่ะ ในขั้นตอนการเขียนนะฮะ เมื่อกี้ก็ได้บอกคร่าวๆไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเวลาเขียนแล้วก็มาเขียนกันเลยดีกว่านะฮะ string นะครับ เก็บใน object ที่ชื่อว่า name เนาะ หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่นะ พี่ตั้งชื่อได้เล่นดีกว่าสนุกสนุกนะแล้วก็อันนี้นะ อย่าลืมปิดด้วยนะ เออ เอาเป็นคริสเตียโนแล้วกัน เนาะนักฟุตบอลที่โหดที่สุดในโลก ใช่ไหม <laughs> คริสเตียโนนามสกุล surname เขาใช้ที่หลัง แต่พี่เว้นวรรคก่อนเนาะอ่ะ string เหมือนกันนะฮะ มันมีอีกกรณีหนึ่งนะ ใครจะใช้ string แล้วเขียน name แล้วก็เว้นบรรทัดจะเขียน name แล้วก็ตามด้วยไอตัวคริสเตียโนที่หลังก็ได้ เดี๋ยวลองดูว่ามันได้ไม่ได้ ไปลองใช้ดูเป็นการบ้านเนาะ ลองใช้ดู ต่อไปพี่ใช้เป็น surname นะฮะ surname หรือนามสกุลนะฮะจริงๆเขาชื่อโรนัลโดนะ นามสกุลคริสเตียโน หรือชื่อคริสเตียโนนามสกุลโรนัลโด เออ นั่นสิ น่าคิด เขาชื่อคริสเตียโนนามสกุลโรนัลโดนะ เออ โรนัลโด นะครับ ก็ปิดปุ๊บ เหมือนเดิม system out print line นะครับ พี่ print คำว่า name ครับบวกกับ surname อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามารันกันดูนะฮะลองมารันกันดูลองมารันกันดู ได้ไหมอ่ะเรียบร้อยนะคริสเตียโนโรนัลโดนะเขียนถูกพ่อไม่รู้ แต่นี่แหละหลักๆเนาะสำหรับ คลาส string ที่ใช้การเก็บตัวอักษรข้อความนะในข้อความในกล่องข้อความพวกเนี้ยนะฮะ โอเคนะ แล้วก็มันจะมี object ไอ object ตามหลังด้วยนะวิธีการเขียนตามเขียนนะการเขียน เขียนแต่ละครั้งต้องมี object ตามหลังตลอดนะฮะถ้าเกิดว่าใครลองอ่ะพี่ลองใช้ดูก็ได้อะ ว่ามันจะได้ไหมนะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเขียนแบบนี้ได้ไหม string นะฮะ แล้วเขียน name ปุ๊บ name ใหญ่ ปุ๊บแล้วปิด แล้วเขียน name ตามด้วยชื่อได้ไหม อ่ะคริส เตียโนคริสเขามี s ป่ะไม่มีเนาะคริสเตียโนได้ไหม ลองดูนะ อ่ะปกติจะปิดด้วยใช่ป่ะอ่ะ แล้วก็ string ทีนึง หรือใครจะเขียน string สองรอบแล้วก็อันนี้ก็ได้นะ อ่า name ว่ามันใช้ได้ไหมใช่ไหมแล้วก็เป็น surname แต่เท่าที่พี่รู้คือมันใช้ไม่ได้นะเออ โรนัลโด นะครับ ปิดปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ใส่ไปทั้งคู่เลย นะใส่ไปทั้งคู่เลยทั้ง name แล้วก็ surname name บวกกับ surname ใช้ได้ไหม พี่ว่าใช้ได้นะ รู้สึกว่าโปรแกรมตัวใหม่มันจะชอบแบบอัปเดตแล้วนะตอนที่พี่เรียนตอนแรกๆมันมันใช้ไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นไร ลองดู ไม่รู้จะได้ไหม สรุปได้นะครับเนี่ยได้นะเออ ใครเขียนใครจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะฮะอย่าลืมนะเทคโนโลยีมันทันสมัยนะครับเพราะงั้น เราก็ต้องปรับตัวไปตามมัน นะถ้าพี่ไม่ลองตอนนี้พี่ก็ไม่รู้นะก็จะเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละ นะครับโอเค มันแต่ละตัวแต่ละ คือภาษามันเหมือนกันก็จริงนะแต่ว่าบางทีการเขียนมันก็ต่างกันนิดนึงนะฮะอะไรอย่างตัวเนี้ย แต่ก่อนอาจจะเขียนได้สักพักหนึ่งอาจจะเขียนไม่ได้หรือแต่ก่อนมันอาจจะเขียนแบบนี้ได้ได้ก็ได้ อาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ก็หมายความว่าคือเขียนได้แต่ว่า โปรแกรมที่ใช้เขียนใช้ฝึกตอนนั้นมันไม่สามารถเขียนได้ไม่สามารถรันแบบนี้ได้เป็นบั๊กอะไรเงี้ย นะครับโอเค ก็พยายามปรับตัวให้ทันเนาะ พยายามลดช่องว่างลดกราฟตัวเองเยอะๆนะครับ แล้วก็มันทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ได้ง่ายขึ้น นะโอเค